เรื่องของจังหวัดจันทบุรีครับมีการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และบวงสรวงเครื่องเกียรติยศประกอบศพ นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ไปเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับมี พระราชธรรมเมธีรักษาการเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีบวงสรวงเครื่องเกียรติยศประกอบศพ เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่เจ้าหน้าที่ในภารกิจพิธีการศพ ที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการปฏิบัติพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพระราชทานเพลิงศพพระราชทานดินฝังศพพระราชทานเครื่องเกียรติยศประกอบศพและงานประสานขอพระราชทานเพลิง โดยเครื่องเกียรติยศประกอบศพที่ได้รับพระราชทานประกอบไปด้วยโกศแปดเหลี่ยมโกศโถ หีบทองทึบหีบทองลายสลักหีบลายก้านแย่งหีบเชิงชายและอุปกรณ์สำหรับสวดพระพิธีกรรม และริ้วขบวนแห่ศพเวียนอรอบเมรุโดยทรงพระราชทานให้แก่บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นเครื่องหมายในการประกอบคุณงามความดี บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์และประชาชนที่มีสิทธิ์ตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังเมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต โดยทรงมอบหมายภารกิจการปฏิบัติงานพิธีการศพและการแต่งตั้งเครื่องเกียรติยศประกอบศพให้กระทรวงวัฒนธรรมเป็นผู้ดำเนินการตามพระบรมราโชบายทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคเพื่อให้เป็นไปตามความเรียบร้อยสมพระเกียรติอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ซึ่งในส่วนของจังหวัดจันทบุรีทายาทหรือผู้ขอพระราชทานสามารถติดต่อประสานงานและขอคำแนะนำเกี่ยวกับพิธีการศพตามหลักเกณฑ์ของสำนักราชวังได้ที่กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ติดต่อได้นะครับทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า สี่ แปด ศูนย์ สอง เก้า สอง และอีกหนึ่งหมายเลขครับที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สอง สาม สาม หก สี่ สอง